สวัสดีครับพบกับ KNP Thailand เช่นเคยนะครับวันนี้เราไม่ได้นั่งรถไฟไปเที่ยวไหนนะเราจะมาชมร้านอาหารกลางท้องทุ่งนาแถวๆศาลายานะครับเตี๋ยวเรือริมนานะครับก็ตามกันมาดูบรรยากาศเลยครับว่าจะชิลขนาดไหน นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> ชื่อว่าร้านอะไรวะอัด
กินเตี๋ยวริมนา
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 อืมบรรยากาศเออ
เตี๋ยวจิ๋มริมนา
บรรยากาศรอบๆวันนี้มากินข้าวข้างนอก เตี๋ยวเรือริมนาครับ เมนูแนะนำตำเตี๋ยวห้าสิบเก้าบาทขนมถ้วยสิบบาทกากหมูสิบห้าบาทก๋วยเตี๋ยวเรือริมนาครับ บรรยากาศโอ้บรรยากาศดีมากเลย
พี่กุ้งเอาเกี๊ยวหรือว่าเอา
นี่เจ๊หมวยพามานะ ออกจากถ้ำมา เฮ้ยมีขนมถ้วยด้วยเดี๋ยวกินขนมถ้วยด้วย โอ้โหบรรยากาศโคตรดีอะ ก็เป็นบรรยากาศกลางท้องทุ่งนาบรรยากาศชิลๆสบายๆ เสียงน้ำตกเย็นสบายชื่นใจครับ บรรยากาศ เป็นกระต๊อบไม้นั่ง กลางทุ่งนานะครับ เรามาชมบรรยากาศกันต่อเลยครับ รสชาติก็ smooth ดีนะก็อร่อยใช้ได้แล้วก็กินไปดื่มด่ำกับบรรยากาศท้องทุ่งนาลมเย็นๆนะครับก็ใช้ได้นะรสชาติไม่เลวเลยทีเดียว คนเยอะเหมือนกันเนี่ย บรรยากาศก๋วยเตี๋ยวเรือ ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนหรือว่าหาอะไรกิน ร้านสวยๆอร่อยๆหรือว่าจะนั่งรถไฟเที่ยวก็ติดตามกันมาเลยนะครับ ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับสวัสดีครับ พิกัดแล้วก็แผนที่ก็เข้าไปดูในเพจได้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวริมนานะครับศาลายาก็ตามแผนที่ไปไม่ยากครับใกล้ๆชานเมืองกรุงเทพนี่เองครับก็วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ